อ่านี่นะครับเราตรวจความชื้นสัมพันธ์นะครับเนี่ยฮะถ้าอย่างอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้มาเท่าไหร่แปดเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยทาสีได้นะครับไม่มีการบวมลอกล่อนแน่นอนนะครับ เนี่ยวัดถึงข้างล่างเลยด้วยนะฮะ เห็นไหม อันนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือทาสีได้นะครับบางทีนะครับช่างบอกว่านะครับสามารถทาได้หน้าฝนก็ทาได้นะครับแต่ว่าเราเช็คความชื้นสัมพันธ์มานะครับเกิน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบห้า สี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับช่างบอกว่าทำได้นั่นจริงนะครับมันเป็นจริงที่ช่างบอกเพราะมันคือหลักปฏิบัตินะครับแต่ว่าในหลักของนะครับวิทวิทยาศาสตร์การโยธานะครับแล้วก็หลักของอากาศพลศาสตร์เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าความชื้นนะครับจะทำให้สีนั้นบวมลอกล่อนนะครับเพราะว่าจะเกิดโพรงอากาศภายในแล้วก็สีนั้นไม่เกาะนะฮะ โอเคนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่า จะหาจุดที่มีความชื้นอีกสักทีหนึ่งนะอ่ะอย่างเช่นตรงนี้มันต่ำนะครับมันสามารถโดนน้ำได้บ่อยนะฮะดูซิมันจะมีไหม เนี่ยเนี่ยมันประมาณสิบเก้า ยี่สิบสองเนี่ยนะครับอย่างเงี้ย อ่าแต่ว่ามันไม่นิ่งนะฮะมันไม่นิ่งนี่ผมเจาะเข้าไปลึกอยู่นะ ประมาณสองมิลนะครับเนี่ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองนะครับ อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือมีโอกาสบวมลอกล่อนนะครับอย่างเงี้ยเพราะนี่คือความชื้นสัมพันธ์ที่มันถูกเกิดจากการแช่น้ำนะครับหรือว่าน้ำฝนเนี่ยสาดเข้ามาโดนนะครับแล้วความชื้นมันก็สะสมเอาไว้นะแต่พอเรายกสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับมันก็ไม่มีละ เห็นไหมเนี่ยอ่าเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยทาสีได้นะครับไม่มีการบวมลอกล่อนแน่นอนนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับ concrete test นะครับ ในค่าที่เหมาะสมสำหรับการทาสีนะฮะแล้วก็ค่าความชื้นสัมผัสนะครับอันนี้ผมจะปรับเป็นระบบโหมด Wood Test นะครับเพราะว่าโหมด Wood Test เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความไวต่อความชื้นนะฮะ นะเราจะให้ดูนะครับว่าข้างบนเนี่ยนะครับค่าอยู่ที่ศูนย์เนาะศูนย์เนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะทาสีอะไรลงไปก็แล้วแต่นะครับสีจะไม่มีการบวมลอกล่อนนะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับในจุดที่ใกล้กับพื้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับ อ่าเนี่ยค่าความชื้นสัมผัสนะครับจะขึ้น นะฮะอ่า ในระบบ Wood Test นะครับถ้าอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทาสีเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไม่มีอาการบวมลอกล่อนนะครับ อ่าโอกาสที่จะบวมลอกล่อนเนี่ยยากมากนะครับ อยู่ที่มา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเอาให้ดีสุดดีสุดเลยนะครับคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบแปด นี่มันก็ยังมีนะมันยังมีพองๆนะนานๆไปนะครับ เนี่ยเพราะว่าจุดนี้มันอยู่ใกล้กับพื้นนะครับใกล้กับน้ำนะฮะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะเรามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะฮะ นะครับเดี๋ยวจะอ่ะฝั่งนี้จะต้องทิ้งนานหน่อยเพราะว่านะครับค่าความชื้นสัมผัสนะครับ เกินเกินยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะฮะเห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราทาสีไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มันจะบวมลอกล่อนนะครับ นี่ อ่าเนี่ยสามห้า สามห้า สามเจ็ด นะอันนี้คือความชื้นสูงแล้วนะครับถ้าเราใช้ในโหมดของ Stucco Test หรือว่า Concrete Test นะครับ อ่า เนี่ยความชื้นสัมผัสของผนังปูนนะครับอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมเจาะเข้าไปอีกหน่อยนะเจาะเข้าไปประมาณสองมิลโอเคเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดหก ถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นความชื้นนะฮะ นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเช็คจากข้างบนนะครับด้วยอันนี้เป็นโหมด Stucco Test เนาะ เนี่ยศูนย์เห็นไหมครับอย่างเงี้ยทาสีลงไปก็ไม่มีอาการบวมลอกล่อนแน่นอนนะครับ โอเคเนาะ แบบง่ายๆนะครับเนี่ย ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆ โอเคนะครับนี่ก็คือการ test stucco นะครับ